สวัสดี Stick War จะมาเล่น Stick War Legacy นะ โอ้โห ลง mod เงินเยอะมา มาเลยเพื่อนๆลาเดินดูนะ สู้ได้อย่างง่ายๆเลยนะเพื่อนๆเออ โอเค คนไหนลง mod ไม่เป็นเดี๋ยวจะสอนนะ ลง mod ลง mod เพชรเยอะๆแบบเนี้ย สอนลงในคลิปต่อไป โอ้ เออ เออ เอา เออ นึกก่อน โอ้โหเหล็ก เรา โอ้โห โอ้โห เราจะสู้แค่แมปนี้ นี่แมปเดียวและจะไปสอนลงมอดเพชรเยอะๆกันนะครับทุกคนอู้อัน ออกมาก่อน
อืม
ออกจากเกม
ไม่ไป
ขั้นแรก
ต้ม
ออกมาจากเกมก่อน และให้เราโหลดแอป Happy Mod มา Happy Mod ให้ทุกคนโหลด
ไม่ตาให้มา กินแล้วเด้อ
Happy Mod มา Happy Mod ให้ทุกคนโหลด Happy Mod มานะครับ โอ้ โฆษณาติดขัด
ไม่ได้ล้างถ้วยอยู่ว่าติ
โหลด Happy Mod นะ ขอเปิดเน็ต โอเค เปิดเน็ตก่อน
โอ้ยเจี๊ยบเขามาติดต่อซื้อบ้านแล้วว่าติ
โอเคครับ ทุกคนจะสอนลงมอดกันง่ายๆ แค่ทำผ่านในนี้ อ่ะ
คือสิสนุกไปเนาะนะอย่าให้น้องขับอีกจักเที่ยเด้อบัดนี้
อ่ะเน็ต วิดีโอ
อือให้คนอื่นไปขับรถเจ้าของน้องก็สำคัญเถอะ
อ่าอย่าอย่าสนใจเลย เข้ามาตรงคำว่า Stickman เจ Stick War เข้ามา กดเข้ามา Stick War เออ โหลด โหลด Stick War มาเลยก็ได้ อืม ให้ ให้กดอัปโหลดตรงนี้ นี่ครับ ตรงที่ติดตั้ง เราจะเห็นตรงด้านล่าง นี่ครับให้เรากดติดตั้ง ให้เรากดติดตั้งจงตรงเงินไม่จำกัด และให้ทุกคนรอ สมมติว่าเสร็จแล้ว ให้กดตรงนี้ติดตั้ง การโหลดมอด เป็นเท่านี้ครับ ง่ายผ่านคลิปนี้ครับ พอเสร็จ เสร็จแล้วครับ ให้เข้าไป Stick War แป๊บหนึ่งนะ
เออผมไม่ก็ ตัวนั้นท่านได้ซัก
แป๊บหนึ่งครับ
ถ้าไปเฮ็ดให้ดีเนาะ
อืม
โอ้ ฮึบ ฮึบ
เด็กน้อยเฮ็ดให้
อ่ะ มาก่อนนะ ให้เรากดเข้ามาใน Stick War ใหม่นะครับ อ่า พอเข้ามาเห็น
เป็นตาเฮ็ดขาอยู่เด้เฮา
เราจะเห็นตัวหนังสือ G A N D D A จุด C
เป็นโอ ท็อป
O M นี่แหละครับ นั่นแหละคือแสดงว่าเราลงมอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จบแค่เท่านี้
เจ้าสั่งจักโตเด้อจ้ะ
นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า